สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะ ในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยจะพามาชมเจ้า Everest รุ่นเริ่มต้นนะคะ หรือว่าเจ้า Everest Trend นั่นเองค่ะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะอยู่ที่ 1,354,000 บาทนะคะ แล้วก็สีนี้ค่ะ จะเป็นสีขาวนะคะ สีพิเศษที่เพิ่มอีก 12,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 2.0 เทอร์โบนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นยังไงน้องพลอยพามาดูกันค่ะสำหรับทางด้านหน้านะคะ ทางกระจังค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเงินค่ะ มีโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางนะคะ กระจังจะเป็นรวงผึ้งนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลย ส่วนทางด้านไฟหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็จะมี Daylight เป็น C clamp มาให้ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นสไตล์อเมริกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ทางด้านล่าง พร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ มีไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็ห่วงลากจูง 2 ชิ้นนะคะ ห่วงลากจูงก็จะเชื่อมกับแชสซีมาเลยนะคะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คิ้วล้อขนาด 3 นิ้วค่ะ และแม็กยางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอบ 17 ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวรถเต็มๆทางด้านข้างนะคะ ในเรื่องของหูกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ มีราวหลังคาที่เป็นสีดำมาให้นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ๆดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ แล้วก็รถยกสูงของเรานะคะ ก็จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยค่ะ อันนี้พาดูแบบข้างๆแบบเต็มๆนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันต่อค่ะสำหรับทางด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะสวยๆแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีอะคริลิกนะคะคำว่า Everest นะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเหมือนเป็นคาดนะคะ คาดท้ายเป็นชิ้นเดียวกันสวยๆเลยนะคะอะคริลิกก็จะเป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้มีกล้องนะคะ มีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะอะคริลิกก็จะนูนๆแบบนี้นะคะ ก็ให้ดูมีมิติสวยงามค่ะ วิธีการเปิดฝาท้ายก็ง่ายๆนะคะ แค่กดปุ่มนะคะ แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของโช้คนะคะที่ช่วยนะคะทำให้เปิดง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีการปิดนะคะ ก็แค่ดึงตรงนี้ลงมาค่ะ แล้วก็ดันปิดเข้าไปได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปชมภายในกันต่อนะคะ เรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะสามารถพับเรียบไปได้เลยนะคะ ทั้งแถว 2 และแถว 3 ค่ะ วิธีการปรับขึ้นนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ แค่ดึงเชือกอันนี้ขึ้นมา และวิธีการพับเบาะลงไปนะคะ แค่ยกสลักตรงนี้ขึ้นค่ะ และปล่อยมือลงไปได้เลย เท่านี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปชมภายในตัวรถกันต่อค่ะ สำหรับทางผู้โดยสารด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย พวงมาลัยจะปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ ลงขึ้นดึงเข้าถอยออกค่ะ จอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ Cruise Control ด้วยนะคะ ทางฝั่งขวาค่ะ ก็จะเป็นการปรับนะคะ จอหลังพวงมาลัยค่ะ ด้านซ้ายนี่ค่ะเป็น Cruise Control ในส่วนของจอตรงกลางนะคะ ก็จะมีขนาด 10 นิ้วนะคะ เป็นทัชสกรีนสีค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย ทางด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger นะคะ วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยโดยไม่ต้องเสียบสาย ก็จะมีที่เสียบ Type A Type C เพิ่มเติมมาให้นะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ แบบ 6 สปีด แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทางฝั่งคนขับนะคะ นี่ค่ะ สามารถปรับนะคะ เลื่อนหน้าถอยหลังนะคะ ยกเบาะขึ้นลงนะคะ หรือว่าเอนเบาะได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีที่ดันหลังมาให้ด้วยนะคะ จะดันทางด้านตรงนี้นั่นเองค่ะ เวลาขับทางไกลนะคะ ก็ช่วยลดการปวดหลังได้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของตัว Push Start นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start รถได้เลยค่ะ และทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะ อันนี้มีไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวไฟหน้านะคะ เราใช้วิธีการหมุนเอาค่ะ ก็จะมีไฟออโต้มาให้นะคะ เพิ่มแสงลดแสงที่จอ แล้วก็ตัวนี้เป็นลดลำแสงให้ต่ำลงนะคะ ถ้าเราบรรทุกของเยอะไฟอาจจะแยงตาคันหน้าค่ะ เราสามารถปรับให้ต่ำลงได้ สำหรับเบาะผู้โดยสารแถว 2 นะคะ ก็จะกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะก็จะแบ่งเป็น 1 ที่นั่งกับ 2 ที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีจุดยึดคาร์ซีทค่ะ หรือว่าที่เราเรียกว่า ISOFIX มาด้วย อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับลมแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบหมุนค่ะ แล้วก็จะมีที่เสียบอะแดปเตอร์ให้ 1 จุดนะคะ นี่เลย ตัวเบาะนะคะ อย่างที่น้องพลอยบอกค่ะ สามารถพับเรียบได้นะคะ นี่เลย ก็จะเรียบไปทั้งแถว 2 และแถว 3 เลยนะคะ แบบนี้เลย ทั้งเบาะด้านข้างก็พับได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวเบาะค่ะ สามารถเอนได้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็ทำให้พิงนะคะ สบายมากขึ้นค่ะ ตัวเบาะนะคะ สามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะคะ จะมีสลักอันนี้อยู่นะคะ ที่ใต้เบาะยกค่ะ แล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้เลย มาดูที่ทางด้านบนกันบ้างนะคะ ทางด้านบนนะคะ หลังคาครึ่งบนนะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะทำให้ห้องโดยสารนะคะ ดูสว่างมากขึ้นนะคะ ก็จะมีไฟ แล้วก็จะมีแอร์นะคะ ทั้งแถว 2 แล้วก็แถว 3 เลยค่ะ นี่เลย น่าจับจองเป็นเจ้าของมากนะคะคันนี้ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0838958402 ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์น้องพลอยนะคะที่ ID ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่มารับชมกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย